น้องไนท์แม่ฮ่องสอนนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนคุณ
สวัสดีค่ะ นายชนทิชาแก้วบุตรเดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอ
ว้าว
นอ่า
วันนี้มาในชุดราตรีสวยงามเลย
วันนี้มาในชุดราตรีที่แบบอ่ากึ่งกึ่งราตรีกึ่งกึ่งโมเดลกันเลยทีเดียวเชียวค่ะวันนี้ก็คือมาแบบว่ามาเป็น
อ่า
grand model ให้บอสเลือกสักหนึ่งคนนะ
ได้เลย วันนี้แฟนคลับชาวด้อมมาเยอะไหมคุณฮะ
วันนี้ส่วนมากมาพัก
อืม
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งดีกว่าเพราะว่าตัวหนูไม่ค่อยมีด้อมเยอะอ่าแต่ด้อมน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่าฮะ อ่า ได้เลยอ่าเรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านให้เข้าด้อมเราก่อน
อ่าวันนี้นะคะเราจะมาขอเชิญทุกคนนะคะ เข้าด้อมของน้องไนท์ได้นะคะมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะ จะเข้าด้อมได้อย่างไรก็คือเข้าไปที่ตอตอหรือ TikTok น้องไนท์แปะลิงก์โปรไฟล์ไว้ให้หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะไปจิ้มลิงก์แล้วก็สามารถเข้าได้เลยค่ะ
ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้าน ช่วงเก็บตัวในยี่สิบเก้าวันให้ทำเต็มที่แล้วก็ส่งกำลังใจให้เราก่อนขอกำลังใจก่อน
ได้ สุดท้ายนี้นะคะไนท์ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แฟนคลับนางงามทุกๆคนนะคะส่งกำลังใจแรงเชียร์มาให้มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนของเราเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ทุกๆวันเต็มร้อยและเต็มที่อย่างแน่นอนจะไม่มีแผ่วทุกวันต้องเชียร์สนุกและมันขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอนค่ะ
มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนน้องนายขอบคุณค่ะ
แม่
นี่คือตัวแทนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคุณผู้ชมนะน้องนายของเราน่ารักมากเลย ส่งกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคุณผู้ชมไปเลย